สวัสดีครับผมอ่านะครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาแนะนำล้อกันนะฮะ เป็นล้อที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับ เป็นล้อ Honda Civic ตัวใหม่นะครับ ขอบ สิบแปด นะครับ มันเป็น Civic RS นะครับ แต่ว่าสามารถใส่กับ Honda ได้หลายรุ่น ไม่ว่าจะเป็น Civic Accord ซี อาร์ วี นะครับ Honda ห้า
ครับ
รูเนี่ยใส่ด้วยกันได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนครับ สภาพล้อตัวนี้นะครับคือสภาพใหม่ป้ายแดงนะครับ ถอดมาจากรถใหม่ก็คือสภาพเรียกได้ว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้า
ครับ
ไม่มีตำหนินะฮะ ยางตัวนี้จะเป็นมิชลินนะครับผมนะฮะ นะฮะเป็นยางมิชลินนะครับ ตัวตรงรุ่นของเขานะครับ สเปคยางตัวนี้ก็จะเป็น สอง สาม ห้า สี่สิบ สิบแปด อันนี้ก็คือสเปคตรงรุ่นเลย
ครับ
สำหรับกรณีลูกค้า Civic ก็ไม่ต้องเปลี่ยนยาง
ครับ
ใช้ยางตัวนี้ได้เลย
ใช่ครับ
นะครับ รับ turn ล้อเก่าด้วย
ครับ
นะครับผมไม่ว่าจะเป็นล้อเก่าท่านจะเป็นขอบ สิบหก สิบเจ็ด เรารับ turn หมด หรือจะเป็นล้อแฟชั่นเราก็รับ turn นะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นลูกค้าที่ขับ Accord หรือ ซี อาร์ วี
ครับ
อยากจะใส่ล้อตัวนี้เราเปลี่ยนยางให้ท่านได้
ครับ
อ่านะฮะเดี๋ยวมาดูด้านหลังล้อด้วยครับนี่คือไม่ใช่หน้าล้ออย่างเดียวนะนี่มาดูสภาพใหม่จริงๆครับผมนี่สภาพเป็นถอดรถป้ายแดงจริงนะครับที่ท่านเห็นเป็นริ้วดำๆเนี่ยคือของจริงคือถ้าเวลาใส่ไปในตัวรถแล้วเนี่ยมันจะมีรอยดำๆอยู่นิดนึง
ครับ
นะครับแต่นี่ก็คือถอดมาจากรถป้ายแดงนะฮะสภาพโดยรวมเนี่ยก็เรียกได้ว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ละ
ครับ
นะฮะก็คือสภาพสมบูรณ์นะครับผมนะฮะก็ท่านใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามโทรมาหาผมได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด หก ห้า ศูนย์ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะครับสวัสดีครับ
ครับ